ช่วง Overview สนับสนุนโดย ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Morning SC Asset.
และแล้วตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถกลับขึ้นมายืนในระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้สำเร็จนะครับ โดยได้รับอานิสงส์จากการทยอยประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่ สอง ประกอบกับนักลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศนั้น มีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้วันพุธที่แล้วครับ ตลาดหุ้นไทยสร้างจุดสูงสุดใหม่ในรอบ หนึ่ง ปีที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดศูนย์สาม จุดนะครับ ซึ่งถ้าเราดูกันเป็นรายกลุ่มจะพบนะครับว่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั้นปรากฏว่านักลงทุนต่างชาติเป็นผู้ที่ซื้อสุทธิตลาดหุ้นไทยสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ขณะที่รายย่อยขายออกมา สองหมื่นแปดพัน ล้าน และก็สถาบันในประเทศขายออกมา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท และถ้าดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานักลงทุนต่างประเทศก็ถือว่าเป็นผู้ที่ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะครับถึง หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็มีรายย่อยนะครับขายหนักเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนั้นที่ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท แล้วก็สถาบันขายออกมา เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้คุณพลภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่าตลาดหุ้นไทยจะยังคงเดินหน้าต่อไปได้อีกในระยะสั้น ซึ่งจะได้รับแรงหนุนจากเงินลงทุนของต่างชาติที่เข้ามาในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของหลายประเทศสำคัญสำคัญของโลก ซึ่งขณะนี้ยอดถือครองหุ้นไทยของต่างชาติอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตามราคาตลาด ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับต่ำ แต่ว่าความเสี่ยงที่น่าจับตาก็คือทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่อาจกลับมาเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นไทยในช่วง สองถึงสาม เดือนต่อจากนี้ เพราะว่าล่าสุดนั้นตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาก็ออกมาดี Brexit ก็ไม่กระทบมากนักนะครับทั้งนี้ตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าปรับตัวขึ้นสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในตลาดเอเชีย ตามด้วยตลาดหุ้นของฟิลิปปินส์ที่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไต้หวันบวก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินเดียบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้อัตราการเติบโตของกำไรสุทธิของหุ้นหรือว่า อี พี เอส Growth คาดว่าจะเติบโตเฉลี่ยปีละถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับ สาม ของภูมิภาคเอเชีย ไปรองจากตลาดหุ้นอินโดนีเซียที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และอินเดียที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เพียงแต่ตลาดหุ้นไทยเท่านั้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมานะครับ อันนี้เราใช้ว่าหลุดระดับ สามสิบห้า บาทไปแล้วนะครับ โดยการแข็งค่าของเงินบาทก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเงินสกุลอื่นในภูมิภาคที่มาจากกระแสเงินทุนไหลเข้า สอดคล้องกับการที่คุณวิรไทยสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่บอกว่ามีเงินทุนไหลเข้ามายังไทยมากขึ้น หลังการลงประชามติถอนตัวออกจากยุโรปของอังกฤษนั้น มีผลกระทบออกมาไม่น่ากังวล ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการประเมินนะครับว่าสัปดาห์นี้กรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทจะอยู่ที่ สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ถึง สามสิบห้าบาทสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตลาดนั้นจะมีการรอดูนะครับผลที่จะกระทบกับค่าเงินก็คือผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปรวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นผลสำรวจแนวโน้มธุรกิจของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเดือนกรกฎาคมข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านใหม่นะครับการขออนุญาตก่อสร้างและยอดขายบ้านมือสองของเดือนมิถุนายนรวมถึงรายงานดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต แต่ผลของ Brexit ส่งผลกระทบให้ค่าเงินสกุลยุโรปอ่อนค่าและค่าเงินเยนก็แข็งค่ามากขึ้นนั้นทำให้ผู้ประกอบการการบริการนำเที่ยวต่างประเทศหรือว่า outbound tour หันมาเพิ่มน้ำหนักการทำตลาดกลุ่มยุโรปเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าสามารถบริหารต้นทุนและทำกำไรได้ดีกว่าการทำตลาดญี่ปุ่นประกอบกับการแข่งขันการลดราคาของธุรกิจสายการบินทำให้ผู้ประกอบการสามารถทำแพ็กเกจทัวร์ในราคาที่ต่ำลงมากเริ่มต้นไม่ถึง สี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับผู้ประกอบการบอกนะครับว่าราคาน้ำมันที่ลดลงทำให้สายการบินต่างๆปรับลดค่าธรรมเนียมน้ำมันลงประกอบค่าเงินยูโรที่อ่อนค่าลงมาตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามสิบแปด บาทกว่าๆเท่านั้นซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่บริษัทท่องเที่ยวเคยคาดไว้ว่ายูโรควรอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทต่อต่อหนึ่งยูโรทำให้สามารถลดราคาให้กับลูกค้าลงไปได้อย่างมากนะครับนอกจากนี้นะครับเงินเยนที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทก็เลยทำให้คนไทยที่เคยเที่ยวญี่ปุ่นอยู่แล้วตัดสินใจไปเที่ยวยุโรปเพราะว่าราคาแพ็กเกจทัวร์ยุโรปราคาถูกลงมากเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าเราไปดูนะครับทัวร์ไปฮอกไกโดนะครับทัวร์ไปฮอกไกโดนะฮะตอนนี้ อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะฮะซึ่งถือว่าแพงกว่าแพ็กเกจทัวร์ไปยุโรปนะครับเช่นเส้นทางฝรั่งเศสนะครับเช็กหรือเยอรมันเนี่ยตอนนี้ทัวร์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่วนเส้นทางสเปนโปรตุเกสก็เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งถือว่าถูกกว่าการไปฮอกไกโดซะอีกนะครับซึ่งคาดว่าปีนี้คนไทยจะไปยุโรปเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทางนี้นายกสมาคมบริการท่องเที่ยวเคยกังวลนะครับว่าปัญหาเศรษฐกิจในประเทศอาจจะกระทบต่อกำลังซื้อแพ็กเกจการท่องเที่ยวต่างประเทศของคนไทยแต่ว่าผลจากการจัดงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนมีการพบนะครับว่ายอดจองซื้อแพ็กเกจไม่ลดลงเลยทำให้คาดว่าภาพรวมตลาดเอาท์บาวหรือว่าตลาดคนไทยเที่ยวต่างประเทศในปีนี้จะเติบโต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงกว่าช่วง สอง ปีที่ผ่านมาครับ
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Mornings เอส ซี Asset